คนกินไม่รู้ แต่มันแค่เปรี้ยวๆคือเปรี้ยว
เราบีบน้ำออก
ไม่ต้อง
กรองน้ำออกก่อน
ก็คือขั้นตอนแรกเราต้องเอา
จริงๆจ้า
มังคุดที่แกะเนื้อแล้ว เอามากรองน้ำออกก่อน
เพราะเราจะใช้น้ำไปเป็นน้ำแท้ๆเลยอันเนี้ยจ้ะ
อืม อ๋อ
เทในถุงนี้นะ กรองแล้วมันน่าจะเป็นน้ำแท้
อันนี้คือยังไม่ผสมอะไรเลย
ไม่ผสมเราแกะแล้วแช่แล้วมันน้ำเดี๋ยวนี้โซเชียลมันเยอะถ้าเขาปล่อยให้มันนั่นมาเดี๋ยวเราไปต้องขายเลยเราไม่ติดเลยเราจมเลย นี่เป็นเรื่องง่าย
นะคะ สำหรับเตาหนึ่งเตาสองจะเป็นน้ำมังคุดและเตาที่
คุณนายกนะคะอันนี้เป็นงานรวมที่ยิ่งใหญ่มากป่าเคยร้อนมาหลายครั้งเลยเป็นช่วยชาวสวนด้วยแล้วก็มาแปรรูปมาช่วยให้ชุมชนน่ะ ลองชิมรสชาติดูก่อนนั่นลองชิมนี้ ออกมา
อันนี้เพราะว่าคนทำเดือนเก้าจะถึงเดือนแล้ว ใจเย็น
มันเป็นของผ่านดีเลย
จะรับกันแน่ รับกัน
อันนี้กระดาษสามารถกินได้เลย
ค่ะทำจากแป้งข้าวเหนียวค่ะ
โหนี่เป็นนวัตกรรมเลยนะคือกระดาษที่เรามาห่อทำจากแป้งข้าวเหนียวนะ
ค่ะ จ้า
กินได้เลยเอ้า คุณแม่กินให้ดูหน่อยดิ
จ้า
สบายเลยไม่ต้องแกะ
ไม่ต้องแกะค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
อันนี้แปรรูปสองอย่างนะคะวันนี้เป็นการแปรรูปน้ำมังคุด กับกวนมังคุดอะค่ะ
ครับ
ค่ะการแปรรูปน้ำมังคุดนะคะถ้าเราจะทำน้อยๆคิดสูตรน้อยๆเลยนะคะแกะมังคุดเอาแต่เนื้อมังคุดน่ะ1 โลใส่น้ำลิตรครึ่งน้ำตาล2 ขีดเกลือนิดหน่อยค่ะ
ครับ
แล้วต้มประมาณ10 นาทีถึง20 นาทีใช้ได้แล้วจ้ะ
อ๋อคือใช้เวลาไม่เยอะด้วย
ค่ะ ไม่เยอะด้วยค่ะ
แล้วการที่กวนล่ะครับเอามากวน
กวนมันนานนะคะเพราะถ้าเรากวนน้อยกว่าประมาณ3 ถึง 5 ชั่วโมงถ้าเรากวนเยอะประมาณ7 ชั่วโมงอะค่ะ แล้วสูตรการกวนนะคะ10 โล ใส่น้ำตาลครึ่งโล
ครับ
ใส่แบะแซครึ่งโล
ครับ
เกลือ1 ช้อนโต๊ะ
ครับ
จ้ะ
อันนี้เราไปศึกษาการกวนการทำน้ำมังคุดมาจากไหนครับภูมิปัญญา
อันนี้คือเรื่องแปรรูปมังคุดเนี่ยศึกษาด้วยตัวเองอะจ้ะคือเราลองแล้วว่าประมาณนี้แล้วให้คนอื่นชิมแล้วว่าประมาณนี้ใช้ได้ค่ะ
อ๋อ คือ
เพราะว่าเขาไม่มีการสอนป้าเรียนมาเยอะแต่มีแต่ ทุเรียนกวน ทุเรียนทอด แต่มังคุดกวนไม่มี
เราก็เลยมาประยุกต์
ประยุกต์ เพราะมังคุดที่หนองตะพานมันเยอะอะค่ะ
อ๋อ มันเยอะแล้วมันตอบโจทย์นะครับ ในกรณีที่มังคุดล้นตลาดนี่มันแก้ปัญหาได้
แก้ปัญหาได้เลย มันเก็บไว้ว่าได้นานเป็นปี ป้าทำสมัย 9101 ป้าลองเก็บไว้หนึ่งกล่อง ประมาณเกือบ 10 ปีแล้วยังไม่เสียเลยจ้ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
แล้วเห็นว่ามันใช้มังคุดที่ร่วงโคนต้นได้ใช่ไหมฮะ
ได้จ้ะ แต่ต้องเอามาล้างก่อน แล้วต้องดูการเสียหายด้วย เพราะว่าถ้าคนไม่รู้คิดว่าใช้ได้หมด ถ้ามันเสียมันเน่าต้องทิ้งอะค่ะ
หลังจากกวนแล้วเนี่ย เราจะได้ราคาเท่าไหร่ครับ ต่อ 1 กิโล
1 กิโลราคากวนแล้ว
ครับ
ป้าขายอยู่ตอนนี้ขาย 600 บาทจ้ะ
600 บาท เป็นที่นิยมไหมครับตอนนี้
ก็นิยมอยู่ แต่ถ้าไม่ได้ห่อเป็นเม็ด ป้าจะขาย 400 บาท เพราะห่อเป็นเม็ดแล้วตอนนี้ป้าใช้กระดาษจากแป้งข้าวเหนียวอ่ะ ใช้กินได้เลย ไม่ต้องแกะอะ
อ๋อ บรรจุภัณฑ์ก็สามารถกินได้เลย
กินได้เลย กระดาษห่อค่ะ
เป็นที่แรกไหมครับ ของเราเนี่ย
บางทีเขาใช้ห่ออย่างอื่นแล้วป้าลองมาใช้ห่อมังคุดอะค่ะ เมื่อก่อนนี้ก็ใช้ห่อกระดาษแก้ว
ครับ
แล้วก็เลยตอบโจทย์ว่าเอามาห่อมังคุดจ้ะ